سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله أكبر. سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله.
อัสสลามุอะลัยกุม วะเราะห์มะตุลลอฮิ วะบะเราะกาตุฮ์นะฮะตอนนี้เราอยู่กันที่วังกุ้งทุ่งสงนครศรีธรรมราชนะถือว่าเป็นจุดพักรถจุดแรกนะฮะตอนนี้เวลาประมาณสองทุ่มนะฮะเดี๋ยวเราจะเดินทางกันต่อนะถึงกรุงเทพพรุ่งนี้หกโมงเช้านะคาดว่านะหกโมงเช้าแล้วก็จะต่อจะอยู่กรุงเทพอีกสองวันเพื่อไปเรียรายเงินที่ซอยนานานะบริจาคอาหรับแล้วก็ไปกันต่อที่หนองคายแล้วก็จะเข้าลาวเป็นวันแรกนะที่เราจะเดินทางเป็นทริปแรกของการเริ่มต้นของ Go with us TV
الحمد لله لا إله إلا الله أكبر.
ครับตอนนี้เราอยู่ที่นานานะก็มารับบริจาคนะฮะก่อนที่เราจะเดินทางไปพรุ่งนี้นะ
سبحان الله الحمد لله لا إله إلا الله
วันนี้เรามาทำอะไรนะ
มารับบริจาคนะเพื่อเพื่อโครงการที่เราจะเดินต่อก็เราอยู่กันที่ซอยนานานะวันนี้นะฮะวันนี้อาจจะเงินที่ได้รับบริจาคอาจจะไม่มากเท่าที่เราคาดหวังนะเพราะว่าด้วยกับสภาพอากาศนะฝนตกแต่หลังจากนี้เราจะขออีกนิดนึงนะฮะก็สุดแล้วแต่ว่าจะได้เท่าไหร่นะ
เป็นอีกประสบการณ์หนึ่งนะครับ ก่อนจะไปที่ลาวก็ได้มารู้จักกับทุกคน
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ร้านฮัดรุเมาต์นะครับเพราะว่าเป็นร้านของคนอาหรับนะครับผมไม่แน่ใจว่าเจ้าของร้านเนี่ยเป็นคนที่ไหนนะฮะแต่ว่าเขาก็ชวนเรามาเปิดบทที่นี่นะสำหรับซอยนานาเนี่ยก็ถือได้ว่าเป็นเป็นอาหรับทาวน์เลยก็ว่าได้นะครับก็เป็นเป็นซอยที่มีคนอาหรับจากหลายๆประเทศนะมาทำธุรกิจที่นี่นะก็ถือได้ว่าเป็นเป็นซอยหรือว่าเป็นย่านคล้ายๆกับไชน่าทาวน์นะก็เป็นอาหรับทาวน์ของกรุงเทพ
At times I feel that the sun is hidden by a hazy sky, and the lights around me hide the moon at night. I know you're closer than the veins that keep me living.
เดี๋ยวทีนี้เมื่อออก จากสถานีชุมทางบ้านภาชีแล้ว
'Cause all around me.
จะหยุดรับส่งสถานีสระบุรี เป็นสถานีต่อไปครับ
ก็ออกมาจากสถานีรถไฟสระบุรีแล้วนะ เดี๋ยวเราจะมุ่งหน้าไปต่อกันที่สถานีหนองคายนะ แต่คงจะถึงพรุ่งนี้แปดโมงเช้า
การเดินทางวันนี้เป็นไงบ้าง ลองเล่าให้ฟังหน่อยดิ
ก็ไม่เลวร้ายนะฮะ ก็แต่ต้องบอกก่อนนะฮะว่ารถไฟฟรีนี่สำหรับภาคอีสานนะฮะไม่เลวร้ายจริงๆนะเพราะว่าด้วยกับสภาพแล้ว สะอาดนะสะอาดแล้วก็สภาพก็ดีไม่เหมือนกับสายใต้ถ้าสายใต้ลงยะลาเนี่ย ต้องบอกว่าทุลักทุเลพอสมควรนะ
คือว่าวันนี้เราสบายหน่อย
วันนี้เราสบาย
เพราะว่าคนไม่เยอะเดี๋ยวเราก็ได้เลือกที่นอนตามอัธยาศัยอ่ะ
อ่า คนไม่เยอะนะฮะวันนี้ด้วยกับ เราถือว่าเป็น โชคดีของพวกเรานะก็คนไม่เยอะ จะเลือกนอนที่ไหนก็ได้นะเพราะว่าโบกี้ไม่ไม่เต็ม ครับผม
الحمد لله لا إله إلا الله أكبر سبحان الله
ทางลาวก็ผูกพันกับญี่ปุ่นแล้วก็อังกฤษแล้วก็ฝรั่งเศส
I know you're closer than the
แล้วเช็คดูว่าถ้าเกิดแกเช็คเรื่องการแต่งกายผู้หญิงได้เนี่ยผู้หญิงจะมีข้อมูลศิลปะเยอะกว่าผู้ชายจำไว้เลย เพราะผู้หญิงรักสวยรักงามกว่าผู้ชาย
อืม
ถ้าศิลปะรุ่งเรืองศาสนารุ่งเรืองด้วย
อืม
ถ้ายุคนั้นศิลปะสวยเนี่ยจะมีเศรษฐีหรือว่ามีคนมีฐานะหรือคนที่อยู่ในวัดหรืออยู่ในสุเหร่าเนี่ย
อืม
ให้เงินสนับสนุนกับศิลปินคนนี้ทำงานต่อไป
อืม
ถ้าเมื่อไหร่ศิลปะเสื่อมเนี่ยไม่มีศิลปินช่วยไม่มีเศรษฐีช่วยไม่มี
อืม
นึกออกไหม
อืม
ศิลปะก็จะจอดอยู่กับที่เพราะเราไม่มีทุน
อืมอืม
อืม
เพราะว่าใช้ทุนไปทางอื่นก่อน
ใช่ไปทำดาบดีกว่า
อืมอืม
ไปซื้อระเบิดดีกว่า
อืม
ไปปรับปรุงบ้านเมืองให้มันดีขึ้น
อืม
ครับก็ถือว่าผ่านไปสำหรับ part แรกของทริปนี้แล้วนะครับนั่นก็คือรถไฟสายอีสานนะจากสถานีต้นทางหัวลำโพงกรุงเทพมหานครสู่จังหวัดหนองคายนะฮะซึ่งเป็นจังหวัดที่อยู่ติดกับประเทศลาวนะฮะซึ่งเป็นไฮไลท์หรือว่าเป้าหมายของเราในทริปนี้นะฮะเดี๋ยวจากนี้ต่อไปเนี่ยเดี๋ยวจะมีคนมารับนะฮะเป็น พี่น้องมุสลิมเราที่มาทำการทำงานดะวะห์ที่นี่นะฮะอยู่ที่จังหวัดหนองคายเดี๋ยว เรารอเขาสักครู่นะฮะเดี๋ยวไปเจอกับเขา นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่มัสยิด ดารุลมุตตะกีนนะครับซึ่งเป็นมัสยิด หลังแรกนะครับแล้วก็หลังเดียวที่สร้างขึ้นในจังหวัดหนองคายนะครับ นะครับเดี๋ยวต่อไปเนี่ยเราก็จะไปกันที่ศูนย์ หรือว่าสมาคมมุสลิมใน จังหวัดหนองคายนะฮะ ตอนนี้เราก็มาอยู่กันที่ศูนย์มูลนิธิสร้างสรรค์สังคมมุสลิมนะฮะซึ่งเป็นศูนย์ที่ ตั้งอยู่ที่จังหวัดหนองคายนะก็เป็นสาขาย่อยของศูนย์ใหญ่อีกทีนึงนะครับสาขาใหญ่เนี่ยจะอยู่ที่จังหวัดขอนแก่นนะฮะและวันนี้เนี่ยเรามากันที่นี่เพราะว่า เรามาช่วยนะฮะว่าวันนี้เนี่ย เขามีกิจกรรมละศีลอดร่วมกันนะฮะว่าอิฟตอรยามาอีฮะเราก็ มาช่วยงานเข้าก่อนที่เราจะ ข้ามไปฝั่งลาวนะฮะเดี๋ยวเรา
الحمد لله لا إله إلا الله.
บรรยากาศการ ละศีลอดนะหรือว่าอิฟตอร์ก็ ก็เหมือนอยู่บ้านนะ
الحمد لله رب العالمين.
นะครับตอนนี้เราก็อยู่กันที่ด่านนะฮะเป็นด่านไทยกับประเทศลาวนะก็เป็นที่จ็อบพาสปอร์ตฮะเพื่อข้ามไปฝั่งลาว ครับตอนนี้เราก็ เราเป็นอีกคนหนึ่งนะ
สองทุ่มยี่สิบห้านะเดี๋ยวเราจะข้ามไปฝั่งลาวกันเข้าไปเวียงจันทร์กันแล้วก็ ต้องรอดูนะฮะว่าเราจะเจออะไรก็ไปพร้อมๆกันนี่แหละ เมื่อกี้เราเราสแตมป์ออกจากไทยนะฮะเพื่อที่จะ เข้าไปยังประเทศลาวนะ นะเมื่อกี้ก็เป็นสะพานมิตรภาพระหว่างไทยลาวนะ เดี๋ยวลุยไปข้างหน้า
الحمد لله.